ทักทายตอนสายๆค่ะวันนี้กำลังเดินทางไปหาคุณหมอค่ะพอดีคุณหมอนัดประมาณ 9:30 นะคะ <laughs> แต่เราขอเลทไป 10 โมงเพราะว่าไปไม่ทัน หมอนัดเสาร์อาทิตย์นี่คือนัดกับหมอ <laughs> ตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นัดกับหมอเลยค่ะ ทั้ง 3 วันเลยไม่มีเวลาไปไหนเลย ยังไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากกับวันหยุดนะคะเฮงๆปังๆสุขภาพกันแข็งแรงกันทั่วหน้า มีคนหนึ่ง งอนเพราะว่า ตั้งแต่เช้า 6 โมงค่ะ คุณแม่บอกว่าให้รีบไปอาบน้ำนะคะ จะไปหาหมอ จะพาไปหาหมอค่ะ แต่นางบอกว่าไม่ไป หนูไม่ไปกับแม่ค่ะวันนี้ พอแม่อาบน้ำแต่งตัวเสร็จจะขึ้นรถไป นางวิ่งขึ้นรถอย่าง รวดเร็วและ ว่องไวเลยค่ะ <laughs> โดยที่ไม่อาบน้ำเลย <laughs> โอ้ได้แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆใช่ไหมคะ เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยๆกับ ฉีดน้ำหอมเอาค่ะ น้องชาบูของเราไม่ไหวเลยค่ะ วันนี้มีนัดกับหมอ คุณหมอรอก่อนนะคะ รอสักครู่ค่ะ <laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์หมอนัด <laughs> บ่ได้ไปไสเลยทุกคน อยากไปเลาะอยู่ถ้าเบิ่งก่อนค่ะนี่ ต้องไปเฮ็ดธุระให้แล้วก่อนแล้วจะกลับมา กำลังเดินทางค่ะ อีกประมาณสัก 20 นาที ถึง 30 นาทีค่ะ น่าจะถึงเพราะว่าในเมืองไง บ้านเราก็อันนี้ถึงจอมพระแล้ว น่าจะถึงประมาณ 20 นาทีกว่าๆค่ะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ สีผมใหม่สดใสสวยงาม ขยันลงคลิปกันนะทุกคน ขอให้ปังๆกันทุกคนนะคะ ลงวันละ 2-3 คลิปก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปรีวิว ประมาณ 5 คลิปก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกแล้วแต่ความขยันของเราค่ะ โพสต์ก็โพสต์เยอะๆเลย ส่วน คลิปยาวเราก็ลงแบบ 2-3 คลิปก็ได้ ให้แต่เราลงทุกช่องทางทุก วันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยเปิดค่าในการมองเห็น วันนี้อาจจะไม่ปัง พรุ่งนี้ก็ปังได้ค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแน่นอน แต่ความขยันมันมีอะไรแน่นอนเสมอสำหรับตัวเราค่ะ ถ้าเรามีความขยันมุ่งมั่น ทุกอย่างพอถึงวันและเวลาของมัน เวลาที่ดีเวลาที่เหมาะสมก็จะ ทำให้เราประสบความสำเร็จ อาจจะยากได้มายากแต่ว่ายั่งยืนแน่นอนค่ะทุกคน ไม่มีอะไรแบบเกินความสามารถของมนุษย์เรา เพราะว่าเราทุกคนมีศักยภาพในการทำงาน แต่ละแบบแต่ละความถนัดของเรา เราถนัดแบบไหนเราก็ทำคลิปแบบนั้น หรือว่า AI เขานำส่งแนวไหนเราก็ทำแนวนั้นเพื่อให้ AI นำส่งค่ะ เพราะว่าเราทำงานกับ Facebook เราต้องดูด้วยว่า Facebook ชอบแบบไหน ในเพจของเราเขาชอบแบบ ไหนในเฟซของเราเขาชอบแบบไหน เราก็ทำตามแนวที่เขาชอบเพื่ออะไรเพื่อรายได้ของเรา จะได้เกิดจากรายได้ของเรา และก็ เราจะได้สร้างรายได้ เราจะได้ไม่ท้อเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปถัดไปต่อๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการทำคลิปนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะวันนี้ขอตัวไปหาหมอก่อนค่ะทุกคนขับรถก่อน สวัสดีค่ะ